กราบสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีคือเก่าพี่น้องอยู่เถียงนาพาสุกเอาแม่นอยู่บ่พี่น้อง อยู่กับซ่องเจพลาคือเก่าเดี๋ยวคนสิงงว่าเอาคือบ่าวหมีคือได้มาอยู่เบื้องหลังซ่องนี่พี่น้องมื้อนี้เจพลาเพิ่นยังอยู่บ้านบ่าวหมีอยู่พี่น้อง เนาะเพิ่นมาตั้งแต่เมื่อวานเพิ่นเอาเห็ดปวกมาผ่ากับ ปลาแดกมื้อนี้ก็ เพิ่นมีแขกพิเศษมาพี่น้องเพิ่นก็เลยทำเมนู สู่กินมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังกินและแขกของนางมื้อนี้ก็ มาหลายพอสมควร
สบายดีพี่น้องสบายดีจ้า กำลังสิตำมาม่า หัวหน้าวงก็ได้ว่าเงินงานบอกเข่าว่าสิตำมาให้กินแต่มาม่าก็พอ วงหมอลำละมาครบเบิดพระเอกหมอลำก็มานักร้องนำก็มาพอดว่าให้กินตำมาม่าว่าซั่น
มาม่ากับพี่น้องมาม่าในยุคโควิดผักก็บ่มีลูกชิ้นใส่ก็บ่มีมีแต่มาม่าล้วนๆเนาะ
ตำมาม่าหลุดโหลด
ดีแต่มาม่าก็มีกินอยู่ ซื้อมาเป็นกล่องหนึ่ง นี่แหละคืออาหารเที่ยง ก็สิเป็นตำมาม่า
ตำมาม่าไปพวกเราผีผู้เต็มอัญญะอยู่พุ่นนะ
นางมีแขกมาหาพี่น้องมื้อนี้ก็นางก็สิ เสนอเมนูตำมาม่าสู่กินเดี๋ยวสิไปเบิ่งนำกันว่า
สิเป็นตะกินบ่
มีผู้ใดแน่มา
แม่น
เนาะ ผักบุ้งก็บ่มี
คือไทยถิ่ม
ไทยแล้ว
เป็นตะกร้าบ่
ตำเผ็ดๆเด้อเจ๊
พอบ่
เสียบ่ได้ง่วง พอแล้วอะ
พริกเผ็ดอยู่บ่
เพิ่มนะ
เนาะ สิแกล้งพวกนั่นก่อนจักสิแกล้งพวกนั้นหรือสิแกล้งเจ้าของนะ
มื้อนี้เด็กน้อยบ่อยู่พากันไปเถียงหลังนั้นเบิด น้ำปลาร้าเด้ในขวดข้างหลังมันเบิดแล้วบ่
ปลาแดกจ้า เบิดแล้ว
มีแค่นั้นวะ
แค่นี้สิผสมแล้วบัดนี้
น้ำปลาร้าลงไป
เอาคือมีขวดเดียว
น้ำปลาร้าก็เบิดโอ้ยจะเหม็นซ่า
เขาก็จะเอาปลาร้าจากปุ๊กเขาเองนี่แหละจ้าพี่น้องนี่ เบิดแซ่บในปลาแดก
ปลาแดกนางก็เป็นกระถังกระถัง
ของ แม่นพี่น้องปลาแดก
ปลาแดก
ปลาซิวซ้ำ
ปลาซิวปลาแดกนาเนาะบ่แม่นปลาแดกอันแม่น้ำโขงเพิ่นของเจพลาเพิ่น น้ำปลาร้า อย่างเจ ใส่ลงไปโลด <laughs> ตัวน้อยๆมันบ่รู้สึกหยังดอก นอนนั่นเอง
ตัวเขาเรียกตัวประกอบ
บ่ต้องก่อ
ตัวประกอบจ้า ปลาร้า น้ำตาลอยู่สวัสดีครับ
กระปุกนี้ขาวๆนะกระปุกนั่นแหละ
เดี๋ยวอ๋อนางไม่ได้อยู่ดน
ลืม
ลืมแล้ว
แต่ก้าวนางสิเข้าครัวประจำ โดนมาเถื่อ
เอาหวานไหมจ๊ะ
โอ้ยอย่าหวานหลาย
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
แต่บังเอิญนางชอบหวานพี่น้อง
เปรี้ยวหวาน
ขนาดกินข้าวปุ้นนางยังตักน้ำตาลมาใส่
ถ้าน้ำหมักกินหวานเลยนะพี่น้อง ผัดปรุงก๋วยเตี๋ยวมีพอได้กินน้ำได้หรอกจ้า
นี่มีดนี่
ผัดปรุงก๋วยเตี๋ยวมีพอได้กินน้ำนางได้จากคนจ้า เขาบอกกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินหวานจ้า
อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องทั้งฮ้อนทั้งแดดเนาะ ไปใส่ก็บ่ได้
นางกระซิบ
ผ้าห้องซุมื้อแต่ว่าบ่มีฝนเด้
นางกระซิบเมื่อตอนค่ำๆนะจ๊ะเพราะว่ามันแดดแห้งโพด
บ่ให้เมื่อ
เอา
นางสิหล่องหนเมื่อ
ถ้าบ่ได้กันมื้อนี้แม่นบ่ได้เมื่อแน่นอนเลย
เอาผู้ใดสิมาเอากันในเถียงนี่เหรอ
<laughs> สวัสดีพี่น้อง
บ่
เป่าคือเป่าควรเนาะ
ใครก็ว่า เป็นคู่จิ้นกันบ่กับพอลล่าว่าซั่นเออคันได้ก็ดีแล้วว่ะ
มาจับให้เป็นคู่จอกคู่จิ้นเด้อ
เมื่อคืนนี่ก็ไปด้วยกันเบิดคืนบ่แม่นติ
ทางมาเลยเพิ่นมาสองคนจักสิจ่ายสิยังก็บ่ฮู้ยังฮอดเฮือนเซยยังว่ะ
มาแต่กระหลับตะลงงอก
เบิ่งบ่บอกขับรถเซ่สายเซ่ขวาเซ่สายเซ่ขวาอยู่เลย
ใครอยู่คันไปสองคนยังมีอันผู้สิเบิ่งกันแน่เนาะ
เออ
ไปผู้เดียวแล้วสลบแถวกลางทางแล้วแล้ว
<laughs> จอกสถานที่
เอาหยัดมาลัดหวยลงมานะ เห็นไหมเจ๊
สีมันหวาน
ใครอยู่หวาน คำมันเค็มแล้วจบนะ
เบิดคือเก่าพี่น้องเอ้ยญาติกันกิน เพราะแหละสิสมผล
งานเสื้อวะน่ะ
ตำมาม่า
แต่ว่าน้ำหน่อยกว่าเสร็จ
ตำแต่ว่ามะเขือเทศก็บ่มีพี่น้อง
กระเทศกับบ่มี
ตำแบบง่ายๆผักก็บ่มี
จะกลับเสร็จนี่แหละพี่น้อง
เช็ดน่ะก็บ่ได้แช่น้ำบ่มันก็เหนียวตุ้ยๆแล้ว
บ่มันสิเบิดความนัว
แต่ว่าเจ๊อย่าเฮ็ดเค็มเด้อเพราะว่าเส้นมาม่าเนี่ยมันรสชาติเค็มอยู่แล้ว
ใจเย็นแล้ว บ่
มันบ่คือตำข้าวปุ้นเด้
ดีแล้วตำหวานเลยเนาะ
เพิ่งเขาได้มักเสร็จเนาะ
โอ้นี่แหละกับข้าวไอ้คณะฮูนๆสยองศิลก็ได้ตามงานแหละพี่น้อง งานกับบ่ค่อยมีหัวหน้าวงกับเป็ดกับเบิดแล้ว
ไอ้เบิร์ดเบิร์ดจน
พี่น้องส้มตำบ่มีหยังก็สิทำนี่แหละสีขาวอากลาบแบบซี่แหละ
กินง่ายๆพี่น้องแค่นี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยจะเอาไปบริจาคให้พวกผีทั้งหลาย
เอา
เอา
ตำมาม่า
แซบกับเบิดคือเก่าบ่แซบกับเบิดคือเก่าเบิ่ง
ไป
ไปสิไปพูดแบบนี้
อันนี้ใส่ไหม
ทำไมมันแดดอย่างนี้
ดูน่ะลมพัดผมน่ะมาแล้วขึ้น
มาแล้วพี่น้องมาเบิ่งว่าแขกเฮาสิเป็นไผ
เฮ้ย หัวหน้าวงบอกว่างานกับบ่มีกินมาม่าไปก่อนเด้อ เรียกขาเลยเอามาม่ามาให้กิน
ได้ยังมาสู้กินแก้แห้ง
กระซ้ำนี่แล้วหัวหน้าวงว่างานกับบอกเขา
สบายดีน้อง
สบายดี
มีอะไรก็กินไปเถอะแม้เรื่องมาก มาวันสองวันนี้เรื่องมาก มีมาม่ากินกระบุญแล้ว
ตอนมาบอกว่าจะฆ่าเป็ดให้กินแกฆ่าเป็ดให้กินมาแล้วมาฆ่าให้กินมาม่านี่นะ
คือเบิ่งแต่เป็ดก็ยังให้ไก่เลี้ยงให้เจ้าเจ้าแม่ไม่
น้องมาได้จ้า
เฮ็ดผัวกลับมาฝาก
เฮ้ยแต่บอทัดมาน่ะล่อให้มานั่นบอก ล่อมาเพราะว่าจะได้เมื่อยเลยพี่น้องเอามาละไล่เมื่อยแล้ว
ทอดยำมาเป็นล่อมาทอดยำเมื่อมันสิไหลเมื่อ
ฮ้อนฮ้อนจ้า
ได้ยินว่า
เลี้ยงส่งนะ ตำมาม่านะก็ตำเองจ้า
ใส่เลยลิงลิงมาพี่ลุงมา
จ้ามื้อนี้กับเจซีก็สิมาส่งพลาพลาเอ้าคือมาไว้
อุตส่าห์ว่าเลี้ยงส่งเจพลากลับบ้านต่ำมาม่านเจคือบ่ขาเป็ดจักสองโตนี่ฮะ
มันผัก
นางมีข้ออ้างว่าเป็ดมันพักไข่
ผักไม่ได้ก็จะเอาไก่ผักเลย
อย่ากินเป็ดนะผักมันผักอีกแล้วบาปกรรมมันผักกัน
มามามาพี่น้อง
กิน
เจ้าของมันหนักสมองไปแล้วนะ เป็ดไก่เลยไปตามมันนี่กูเลี้ยงลูกมึงเลี้ยงลูกกูไก่เลี้ยงลูกเป็ดเป็ดเลี้ยงลูกไก่แบบนี้อ้าว
สับสนคือเจ้าของ
แต่มาม่าเจ๊พอล่าพี่น้อง
มาไว้
แก่เมาข้างเมื่อคืนบอกเงินอะไรมาถอนต่อย
ดอกมันขอตัวนั้นนะ
ตื่นมาก็เป็นงึกงักอยู่เพิ่นว่า
CMM
ขึ้นมา
มาน้ำสไปน้ำสไป
คือว่านัวแก่
ค่อย
มันสิเสียสางนัว แม่นบอกจริงคือประเดิมก็
นี่
ลิงเจ้าก็มาติลิง
โดยสบายดี
สบายดีเลยแล้ว
มาให้ลูกนะ
สบายดีปะลงมาแล้วแล้ว
สบาย
อันนี้ซ่องเจพลาเด้อนี่
ไปเท้าขอไปเศร้าไว้
ไปเศร้าแน่ว่าสิ
นั่งนั่งนั่ง
นั่งนั่ง
ไปเศร้าบอก
นุ่ยบอก
ก่อนน้ำมักไปสาวเลย
จะมีไปเศร้าบ่
พาเอ้ยพาทวงทวงกระทางแม่มัน
โอ้จะเป็นล้น
อยู่ในอารมณ์ใดบาทดิเฮ้อ เดี๋ยวก็กินไปกินมาก็สิโศกระบาดนี่
หัวนางเอ้ยคือผมมาแบบนี้
อากาศร้อน
เราไปลอกเรียนแบบเขาไม่ได้แล้วเขามีกระซิบเขา
กำลังมาแรงอยู่
กับประธานโจทกับประธานโจท
มีเพลงไหนได้เอ้ย ฝากรับนั้นถามหาอัน สาวติวนี่
เอาบ่
กระมวดได้
เออ
เขาแต่งมาเขาแต่ง ฝากร้านถามข่าวสาวติว ฟังแล้วก็ไอ้ติ๊กจอกนะ
ก็เข้าไปเบิ่งในช่อง
YouTube
อย่างว่าเบาเบาละ
ฮอนพี่น้องอาบน้ำมากันแล้วนี่
ฮักก็ตื่นเรื่องของเรื่อง
สามเทื่อแล้วฮอนอาบน้ำมากันแล้วสามเทื่อแล้ว
บ่เป็นหมอกระตื่นบ่
สามแล้ว
พี่น้องเบิ่งทาแป้งนะใครเป็นคนทาให้ทาเองบ่
ลิง
ผมไม่สามเทื่ออาบได้สามขัน
เลี้ยงท้าให้นะ
อาบน้ำสามขันเท่านั้น
รถบ่
ก็สิมาคิดมาโน่เจ้าของเป็นเด็กน้อยแบบนี้แป้งโพะหนา
นางกันแดดแดดมันฮ้อนเออ
รุ่นนี้แดดกระย่านจ้า
พอได้อยากไปหากินและท้ายคลิปจะไปก็ไปนะจ้าหอดปานนี่โอ้ยพ่อแม่เลี้ยงเพื่อจะเป็นกระเทยมาได้นางบ่ยอมเอาชีวิตไปตายแดดนะคะ
มึงก็มาแค่โตมือนี่
ตายละบาทหนึ่งบาท
เพราะฉะนั้นถ้าสิเห็นนางถ่ายคลิปกับชีวิตนางถ่ายในเฮือน
แม่มันฮ้อนปะ
นางสวยแล้วก็รวยมากนะคะนางอยู่ในคอนโดของนางเลยถ่ายก็ถ่ายไม่ถ่ายก็แล้วแต่นะ
แล้วก็เมามอยไปบ่จบ
มามา
ไปกินไหมท
ตำมีนี่จ้า
เพราะว่ากูเบิ่งนี่นางบ่รู้สึกมัน นางบ่ทันถึงเวลามันของนาง
แต่กินง่ายกุ้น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 หลายคนบอกคนตกบ่เฮ็ดออกบ่
ำแห้งแรงหลาย
มานั่งพี่ได้วัน
ออกจะออกพูดออกพูดเฮ็ดน่ะก็ได้อยู่ตลาด
ก็เดี๋ยวออกอยู่ในเฟซ
โลละแสน
เอาคนซื้อมาเมื่อวานกิโลละ200เดี๋ยวเฮ็ดปวกจุ่ม
แสนโลละ200
สื่อสิได
ลงนะ
สั่งทางบ้านนั้นเด้บ้านอหย่างทั้ง
เพราะอันเจโยนนะกันเมื่อนั้นโลละ200ต่อมา
เขาซื้อมา7-8โล
เฮ็ดละโง่พันใด
โอ้ยอยากได้ได้กัน
เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกกะกิโลละ55,000
ปวกแล้ว
เอาหรือยากอยากจะซื้อมาใส่วัน
โลละ 200
ซองเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกอะซื้อมาซอง
หมดแล้ว
เฮ็ดปวกซื้อมาแต่กูสั่งมา
เบิร์นเนาะมาแล้วเนาะ
ถูกกับบ่จุใส่มันเมิดถูกนะ
มีแต่ดอกใหญ่เลยแกะจุกจุก
บุญก็แซ่บกระดอยปวกกันมันบลายเลยมาให้พอดี
เอิ้นมานี่เอิ้นบ่ได้กินเนี่ยมันนั่งเห็นยังแล้วแบบป้อนลูกป้อนหลานเนี่ยแม่
จูบ่ลูกสิให้จูไหมบ้า
มันเผ็ดเลย
เฟซกินบ่ได้หรอกครับ
พี่น้องก็เซ็นบรรยากาศนี่แหละจ้า
นานๆทีมาพ้อกัน
จะบอกว่าบ่จ่านะพี่น้องโอ้ไอ้ตะนางอยู่เล่นบทอยู่เดียวช่องนั่นช่องนี้อยู่
กับมึงว่าเบิดแล้ว
โอ้ย
มึงเอาว่าไปเมื่อไรมึงก็แบ่งกูว่าเนาะ
จะกระฝากซ่องให้
เจ้าของช่องอะนั่งโคกโมกอยู่
ฝากให้ได้สี่ซองดิ
เฮ้ยฝากซ่องเลยเฮ้ยซ่องเบาเจตีเบาเจสตรอง
ไปนี่พี่น้อง
อันนี้ก็สิเป็นซ่องเบาเจเพิ่นก็มีเบิร์ดสุดซ่องเลยพี่น้อง
ติดตามแต่พี่น้องบ้าๆบอ
ก็ไม่เป็นน้ำกันจะได้มาไปน้ำกันได้
มันนางมันแห้งบ่นักกูโม่บ่เฮ้อ
นาขาวก็มู
ก็พ่อแล้วบ่สิบ่ห้องหาข่อยก็สิว่า เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้พ่อมา
อันนี้ก็ YouTube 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 YouTube อ่ะฝากซ่องไปเลยจ้าตามสบาย
ทุบกันไปทุบกันมาอยู่นี่บ่
ทุบกันไปทุบกันมา
อย่าเห็นพี่เจอัมมาลาเด้อทูบอยู่ทางเดียวนะ
โหกันไปโหกันมา
ทุบขังเดียว
ก็ข้างเดียวกันกับมัน
ยังคือทุบครั้งเออทุบหนา
กูก็ทุบข้างเดียว ของกูบ่ทุบได้มันหนูออก
หมอเพิ่นบ่พร้อมเห็นให้ข้างเดียวก่อนเห็นบ่
บ่เงินบ่พอ
เงินมันบ่พอ
เงินบ่พอบ่
ลิงลิงเพชรบ่ลูก เพชรบ่
เพชรแต่ว่าจนหาย
โรงพยาบาลก็บ่ได้ไกลบ่ได้ใกล้นะ
เพชรบ่
โค้งโลด
นานๆที่ได้มาพ้อกันพี่น้อง อยู่คนละที่คนละทางคนละมุม
นางมาบ่ทันได้เศร้าคิดฮอดนางก็สิหนีเมือนี่จากอีกแล้ว
บ่ได้ว่ามาเห็นกันพ้อกันบ่อย
นางคือมาคืนเดียวเนาะปกตินางมาน่ะยิ่งยาวใด
ปกติมาเป็นเดือนมากันยากกันยังสิเมื่อไว
โอ้ยก็ว่าแหละนะก็เริ่มนู่นนี่นั่นแหละก็บ่อยากตอดบ่อยากกัดฟันใดไล่ก็บ่อยาก
เหงา
กัดนี่แสดงว่าคิดฮอดกูเป็นบ่
คน
ยังแต่ปีไก่ได้ทั้งสองที่ได้
คิดฮอดกูเป็นบ่
โอ้ยมือหนึงละสามเถื่อถักไปมึงจะมาอยู่ มาเด้อไปเด้อไปไม่ได้
แต่พอมาแบบว่าเมื่อ
เมื่อหลอดบ่ได้มีน้ำหูน้ำตาน้ำดอก เขามึงมามึงกับมาเองเขากูสิได้ไปเอา อันมือเช้าเนี่ยก็ว่าสิ มันหลอก เมื่อเว้ย
แผล
โอ้ โอ้โอ้
เอาคือสิเล่นบทโศกไว้เด้อเฮ้ยคือจะพันได้ไล่โลดสดซ้ำ
เอากระดาษกระดาษ แต่ก็ดีใจได้งานวันเกิดเจซีนะหมูนะมาเมิดมาอยากก็ได้มา
พี่น้องหมอลำออนไลน์
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ของแท้หรือว่าอะไร
เอาปอบ
มันคือน้องไข่อลีนะคะ
น้ำตาเริ่มมาแล้วพี่น้อง
พี่น้องล็อกดาวน์สำเร็จนั่งกระดานด้นมานะจ๊ะ ว่าเพื่อวันเกิดเจสีแต่เจ๊อมราไม่มาค่ะ ฝากแต่เงินมาแต่กระคุ้มนะคะไม่มีนางไม่ได้มากินของฉันฉันก็เลยไม่ได้เปลือง
ใช่ไหม
นี่ก็บ่ได้เปลืองปานใดเฮ้ย นี่ก็บ่ได้เปลืองปานใด
จนได้ลากมาบอก
แกะแล้วพอเงินมาไล่แต่ว่าสิคอขึ้นอยู่อ่ะก็คือว่าลืมเบาขึ้นนี่มัน
โอ้ย
กล้อง500ขึ้น 500
ใช่ครับ ค่าเป็นหนี้เขาเบิดแล้ว
ทอนมา 999 บาท
อ๋อเป็นหนี้เลขไปแล้วมั้ง
สร้างมันไปเซ็นมาให้เอากินเมื่อคืนนี่ดิ
บอ
อันเบียร์ที่เอามาให้กินน่ะก็เส้นมาบ่
เซ็นมาเพิ่นว่าสิมีรายรับบ่
บ่เห็นว่ากระไดใจโซดเขาบ่ให้เซ็น ช่วงโควิดเขาบ่มั่นใจเขาบ่ให้เซ็น
บ่ให้ติด
เออเขาบ่ให้ติด
บ่ได้ติดเด้อจ่ายโซดเด้อบ่ได้ติดเหล้าติดเบียร์
จ่ายโซดค่ะ ก็คือว่านั่นแหละเขาก็บ่ทันได้ทราบขึ้นฮอดแบบนั้นก็สิเมื่อยแล้วเด้ออย่าว่าเอา
ไปส่งที่อยู่เมืองคูนเพื่อไปนอนค้างจาก2 คืน
คันมันง่ายนะแม่นอยู่
ก่อนจะไปส่ง
ลัดทงไป
ไป
ไปนี่ว่า7-8 ด่านพี่น้องจากด่านมา
หลายบ้าน
ขนาดมาทางป่า
7 6 7
เขาควักสุดานบอก
ขนาดมาทางป่าเลยพี่น้อง
ก็ยังว่าเขาบอกว่ากูจักด่านก็ยังว่าอยู่
เออพวกมา
นั่นแล้วมึงก็จะเฝ้าเมื่อสัก
ด่านแรกเขาไม่ได้ขวักจอดเอง เขากับไปซ้ายบอกสิไปน้ำมง
ไอ้ยะ จอดอยากจอดอยากให้เขาขวัก
พอด่านสองก็ไม่มีใครสนใจกูว่าขับมาเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆจ้ะ
ใส่โหลดมึง
จอดตลาด
ให้ผู้ใดไปรับก็บ่มีใครไปรับนางมาเอง
เพราะว่ากูใส่หมวกมันไก่
เกี่ยวเขา
2 โมง
อาบน้ำน้องก็ไป
ใส่หมวกเกี่ยวเขา
ระบบสัมผัส
เขาจะมาแต่เกี่ยวเขาบ่เขาสิว่า
นำซูนกับไปกูเด้ เปลี่ยนโมเพิ่นกับนำซูนกับไปทางใหม่ระบบสัมผัส หาโมง
พวกเธอแหละแนะนำฉันเอาแบบนี้
อ่ะเธอว่าจะได้ของแพง1,600,000พุ่นเนาะ
อะไรเขาใส่
ระบบสัมผัส
ตลาด
น้ำถือ
อาบน้ำกับไปทางใหม่ น้ำถือกับเปลี่ยนโมงกัน
กับพิษอยู่เปล่า
อ่ะมันกันน้ำบ่แม่นบ่เจ้
กันข้างนอก
กันน้ำออก มันบ่ได้กันน้ำเข้า
เพิ่นว่าสิซื้อป่ามาปล่อยอยู่บ่เนาะ
กันพี่ซิงได้อยู่บ่ดิ ซิงเจ้าของ
แบบเลยนะฮะ
สัมภาษณ์
ใส่คืออยู่
สัมภาษณ์
นานๆเทื่อพวกนางมาพ้อกันพี่น้อง
เบิ่งหมอลำออนไลน์เด้อจ้าพี่น้อง
คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีแม่งบัดสุกุสุคนร่ำรวยร่ำรวย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกนาง
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดใบมะฮุงกดใบมะเกียบกดใบหมากแต่เด้อจ้า มาโฮมอีปีมึงมา
ไปแล้วพี่น้อง
คือว่าคลิปได้กับคลิปนั้นนั้นไปบักพุ่งบักเฮยนี่
จะเอามาแต่ใส่
ใบนาด
เออใบหนาดคือสิคืออยู่แล้ว